ส่วนในบ้านเราครับมาดูภาพบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะ นี่คือ กองทัพเรือ นะที่อัญเชิญเรือพระที่นั่งสามลำ นำไป ผูกทุ่นประกอบการแสดงกาบเห่เรือเฉลิมพระเกียรติ นะอันนี้เป็นภาพของคุณชัยฮะโพสต์เฟซบุ๊ก สวยมากฮะมุมนี้ฮะ
สวยงามมากค่ะ
ท้องน้ำเนี่ยโอ้โห นะ นะแล้วก็ดูภาพบรรยากาศฮะนี่คือคลิปบรรยากาศทีนี้นะ นี่ยามค่ำคืนฝนตกด้วยนะเมื่อคืนนี้ฮะ
ค่ะ ทั้งสองรอบการแสดงเลยนะคะ เมื่อวานช่วงบ่ายสามโมงแล้วก็รอบสองทุ่มค่ะ
ครับ อันนี้มองมุมอีกฝั่งหนึ่งฮะ
ค่ะ
นะเนี่ยเรือที่นำมาปลูกทุ่น นะ ประกอบการ พายแล้วก็มีกาบเห่เรือด้วย
อืม
นะโอ้โหแต่เห็นได้ว่าฝนนี่ยังตกพรำๆอยู่เลยนะ
ค่ะ
มีลงมาหนักๆในช่วงค่ำนะฮะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะ
อืม
นะ โอ้โหสวยงามมากครับ นะฮะ อันนี้เป็นคลิปนะจาก แฟนเพจ ศูนย์ข่าวชุมชนมเกษตรศาสตร์นะครับ
อืม
เรือพระที่นั่งเอเฉลิมพระเกียรติแบบผูกทุ่น ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ที่ท่าราชวรดิตครับ โอ้โหดูครับ
อืม
โอ้ดูนะ
ค่ะ
คือตั้งใจมากครับฝีพายนะ
คนแสดงไม่ท้อ คนดูก็ไม่ทิ้งค่ะ
โอ้โหคนดูนี่ยังหนาแน่นอยู่เลยนะเมื่อวานนะ
ค่ะ
นะ เป็นเป็นวันสุดท้ายนะที่ให้ดูนะ
อ้าว
ดูเสียฝนตกฮะ
เดี๋ยวจะมีซ้อมใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งนะช่วงเดือนสิงหาคม
นี่สุพรรณหงส์ฮะโอ้โห ฮะแล้วดูภาพตอนที่ฝนตกหนักๆนะช่วงที่ฟ้ายังไม่มืดฮะ
ค่ะ ช่วงรอบแรก
นี่เห็นไหม อันนี้เป็นคลิปจากแฟนเพจเสียงจากทหารเรือนะฮะ นี่อันนี้คลิปในโลกโซเชียลฮะใน TikTok ที่มีการนำไป เผยแพร่กันต่อเยอะมากครับ
ค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานนะฮะ
หลากหลายมุมนะคะ
โอ้โหหลากหลายมุมหลากหลายคลิป
นี่
นะ
อืมช่วงหนัก
บางคลิปก็ไปใส่เพลงโอ้ดูฟ้าแลบฮะ
โอ้ ฝนหนักมาก
นี่ในความเรือไฟฟ้าวิ่งผ่านมาพอดี กับเรือพระที่นั่ง
ๆ คือเรือโดยสารก็ยังสัญจรปกติอยู่
ใช่ไหม โอ้แล้วเป็นเรือเรือยุคใหม่ไงเรือไฟฟ้าไง
เออ
วิ่งผ่านเรือพระที่นั่งอ่ะ โอ้โหนี่ปุ่มบรรยากาศท่ามกลาง
ค่ะ
ฝนตกฮะ
เออ
ดูดิฮะ
หลายเหตุการณ์นะคะในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ
โอ้โห
อืม
นะ
อืม ต้องชื่นชมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ
โอ้โห
มันได้ฟีล ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ตกนะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ บรรยากาศเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
และนี่คือตอนที่เรือสุพรรณหงส์เนี่ยก็กลับเข้าอู่นะฮะ
อืม
เนี่ยฝีพายดูฮะฝีพายทำหน้าที่ฮะ คือไม่ใช่แค่การแสดงฮะ
อืม
คือพายจริง นะสัญจรได้จริง
ค่ะ
คือฝีพายฮะ
ค่ะ
นะ ผู้ที่ทำหน้าที่อยู่บนเรือพระที่นั่งฮะ
อืม
แต่ท่านผู้ชมดูอีกมุมหนึ่งครับ อันนี้ใน TikTok นะฮะ เรา กำลังฝีพายเรือพระที่นั่ง แต่งกายอย่าง smart ฮะองอาจ
อืม
นะ
พร้อมทำหน้าที่ค่ะ
แล้วก็สวยงามมากฮะ
โอ้ ชื่นชมและให้กำลังใจ
นี่ยามอยู่บนบกฮะ
ค่ะ
แล้วก็ อีกมุมหนึ่งฮะ อันนี้ได้นั่งพักบ้างได้นั่งเรือไปบ้างโอ้โหสวยงามมาก
<chuckles>
เจ้าพระยากรุงเทพเราเนี่ยสวยมากดูสิฮะ
สวยมากค่ะ
โอ้โห
มากจริง
คือคนไทยจำนวนไม่น้อยนะที่ยังไม่เคยนั่งเรือตอนกลางคืนเจ้าพระยานะ
ๆอืม
ผมว่าควรหาโอกาสสักครั้งนะครับ
แล้วตอนนี้นะคะภาพบรรยากาศที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเรือท่องเที่ยวเยอะมาก
แล้วเรือโดยสารนะคือเป็นเรือค่าโดยสารปกตินะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันจะเป็นเรือมีสองที่นั่งอะผมเคยนั่ง
เออ
เป็นเรือค่าโดยสารปกติเลยฮะ
ค่ะ
นั่งชมวิวไปโอ้สวยมาก
ก็มีทั้งโดยสารปกติดูวิวไปแล้วก็กลางคืนค่ะก็นักท่อง้เที่ยวเยอะค่ะ
โอ ครับ
เรือท่องเที่ยว แม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็จะสว่างไสวไปด้วยเรือ เรือท่องเที่ยวเรือดินเนอร์นะคะ
โอ้นี่สวยมากฮะหลากมุมฮะ ตอนคืนแล้ว นะ เมื่อวานนี้ทีมข่าวท็อปนิวเนี่ยก็ไปนะฮะไปรายงานนะเจอฝนนะคุณแซค โอ้ โอ้
ขออนุญาตนะขนลุกค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ฮะที่ปรึกษาคณะกรรมการ พลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญสินครับ เมื่อวานนี้ได้สัมภาษณ์นะครับ ว่ากองทัพเรือเตรียมความพร้อมทุกภาคส่วนในการอัญเชิญเรือพระที่นั่งทั้งสามลำ จากอู่ทหารเรือธนบุรีครับ ผูกทุ่นทำการแสดงที่ท่าราชวรดิต ฝีพายที่ท่านผู้ชมเห็นนะแต่งกายตามโบราณราชประเพณีเลยนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาชมเมื่อวานนี้ในบรรยากาศอันนี้ก่อนฝนจะตกนะก็มีเจ้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับ
ค่ะ
นะเรือสามลำก็คือเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และก็เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าครับ
อืม อ๋อ เมื่อวานมีรอบ
นี่โอ้
ห้าโมงเย็นแล้วก็รอบ
ครับ
สองทุ่มค่ะ
นี่สุพรรณหงส์นะ เคยเห็นในธนบัตรตอนเด็กๆนะ นะใครได้ไปดู เอ่อใกล้ๆริมฝั่งแม่น้ำนี่ด้วยตนเองเนี่ยเป็นบุญตาครับ
ค่ะ
นี่ขนาดซ้อมนะและแค่ขนาดผูกทุ่นยังไม่ได้เข้าขบวนเรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เต็มรูปแบบโอ้โหท่านผู้ชมฮะ
คือน้อง
บนโลกมนุษย์เนี่ยยังมี
เออ
ประเทศประเทศหนึ่งดินแดนดินแดนหนึ่งที่รักษา มรดกทางวัฒนธรรมโบราณราชประเพณีเอาไว้ได้อย่างหมดจดงดงามแบบนี้ก็คือประเทศไทยของเราฮะ
ค่ะ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
<laughs> ไม่ควรเพี้ยนขนาดนี้นะ คือน้องว่าส่วนหนึ่งค่ะ ด้วยจังหวะเวลาที่โลกโซเชียลเข้ามาพอดี แล้วประจวบเหมาะกับราชประเพณีนี้ได้นำกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ดูสิฮะ
เราก็ได้เห็นได้ใกล้ชิดมากขึ้น
ครับ
นะคะผ่านมุมมองเออ
ดูพี่น้องประชาชนไปรอดูเห็นไหม
ผ่านมุมมองของประชาชนหลากหลายค่ะ เราได้ร่วมภูมิใจด้วยกัน
อืมแล้วมันมีกล้องเยอะเนาะมือถือเป็นกล้องหมด
ใช่ ทุกคนเป็นผู้สื่อข่าวได้หมดเลย
นะ
ได้สัมผัสได้ใกล้ชิดได้ไปเห็นของจริงกับตานะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยทุกคนก็มีความสุขนะ
นี่ความภาคภูมิใจค่ะ จริงๆ
พาลูกพาหลานพาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าไป
ค่ะ
มีความสุขกันทั้งครอบครัวหาของกินอร่อยกินหลังจากนั้นอีกอ่ะ
อา
โอ้โห
นี่คือสิ่งที่ที่เราเราจับต้องได้นะ
นี่ประเทศไทยของเราอ่ะ
จับต้องได้
เออ
ใกล้ชิดได้
ฝรั่งเศสไม่มีอย่างนี้นะ เนี่ยตอนฝนตกฮะ
<chuckles> นี่ช่วงประมาณ ห้าโมงกว่า
เออฝนตกเห็นไหมคนดูก็ไม่ถอยนะ
อื้อฮือ ค่ะ
<laughs> ฝีพายไม่ถอยคนดูก็ดูต่อฮะ
นักแสดงไม่ท้อเอ อ
เพราะในสถานการณ์จริงเนี่ยเดือน
ผู้ ผู้ชมก็ไม่ทิ้ง พฤศจิกา
เอ่อ เดือนพฤศจิกาไม่น่าจะมีฝนนะ
ตุลาตุลา
นะพฤศจิกาไม่น่าจะมีฝนแล้วฮะ
กา
แต่ก็ต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์วันซ้อมฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวลองฟังท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อม ขบวนเรือพระราชพิธีนะฮะ พลเรือตรีไพฑูรย์
ครับสำหรับกิจกรรมในการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติในวันนี้เป็นวันที่สอง
ท่านที่อยากจะถ่ายรูปกับน้องๆที่แต่งกายชุด
นะครับที่กองทัพเรือได้
ฝีพายในวันนี้นะครับ
ดำเนินการแล้วก็ทูลเกล้าถวาย
เรามีจัดให้ท่านอยู่สี่สี่คนนะครับเมื่อวานแถวยาวนะครับวนมาสามรอบนะครับ
เทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทางกองทัพเรือโดยท่านพล เอกอดุงพันเอี่ยมนะครับได้
นะแต่ก็ถ่ายกันหมดนะครับเรียบร้อยได้สามารถได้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 การถ่าย
กราบบังคมทูลแล้วก็ส่งพระราชทานมา ก็จะเหลือในค่ำคืนนี้ก็จะมีรอบ
ถ่ายภาพกันหมดนะครับ อ่าตรงนี้เป็น
ในเวลายี่สิบนาฬิกานะครับ
น้องต๋องน้องต๋อง น้องต๋องนี่เป็นเป็นรองผู้อำนวยการกองลืมลืมอธิบายตัวเองว่าผมเป็นผู้อำนวยการกอง
หลังจากนี้เนี่ยทางกองทัพเรือก็จะไปเตรียมความพร้อม ในเรื่องการถวายงานการจัดขบวนพระยุหยาตรา
ปฏิบัติการจิตวิทยานะครับ
ทางชลมารค
ประจำที่กรมกิจการพลเรือนทหารตรงนี้นะครับหน้าที่ของผมก็คือ
ในพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินนะครับซึ่งจะมีการ ซ้อมย่อยครั้งที่หนึ่งในวันที่หนึ่งสิงหาคม
อ๋อขอบขอบคุณมันแล้วไม่ขอบคุณผมเลยใช่ไหม
แล้วก็กองทัพเรือจะทำการฝึกซ้อมในทุกวันพฤหัสของเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป
นะครับคือตัวผมเนี่ยหรือว่าลูกน้องผมเนี่ย
เป็นการซ้อมย่อยสิบครั้งแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การซ้อมใหญ่
มีหน้าที่ในการดูแลพี่ๆทุกท่าน
นะครับสองครั้งในวันที่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบสองตุลาคม
นะครับให้รับความความสุขความสำราญและก็ความสะดวกสบาย
นะก็จะมีความซ้อมเต็มที่ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมซึ่งเป็นวันพระพิธีของพระองค์ท่านนะครับ
ติ่งนิดนึงว่าในระดับหนึ่งครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนเองจะสามารถเข้าร่วมพระราชพิธีอย่างนี้ได้ยังไงได้บ้างครับ
ระดับหนึ่งเพราะว่าอะไรถ้า คือก็ก็อย่างที่บอกแหละทุกอย่างก็ต้องมีปัจจัยสี่ปัจจัยห้าเนาะมีเงินมีของมี
นอกจากการรับชมในวันนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ได้
ผมได้เมื่อไหร่ก็ดูแลพี่ๆในช่วงนั้นประมาณนี้นะครับแล้วก็
เฝ้า การฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพเรือนะเป็นกำลังใจให้กันในการที่เราจะต้องทำการฝึกทั้ง
มีหลาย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 ท่านที่ก็โทรเข้ามาหา
สิบครั้งนี้นะครับ ทั้งสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
นะครับในการดูแลนี่คือหน้าที่ของ
นะเรามีที่ว่างตลอดเส้นทางนี้ในช่วงสี่จุดสองกิโลเมตรตั้งแต่ท่าวาสุกีถึงท่าวัดอรุณ
กองผมหรือว่า ในสิ่งที่ผมอำนวยการอยู่แล้วก็สิ่งที่ทหารเรือได้มอบหมายให้พวกผมทำนะครับ
แล้วก็เฝ้า
หลังจากที่ใช้
รับเสด็จ นะครับแล้วก็ชื่นชมในพระบารมีของพระองค์ท่านในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
น้องเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จะรอสาวๆมายังอ่ะ
ใน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
มา
ในเวลา สิบห้านาฬิกา
เขาแต่งหน้า
ไปพร้อมๆกันครับ
นี่เป็นไทม์ไลน์ค่ะที่ท่านได้เปิดเผยจะซ้อมย่อยอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สิงหาคมค่ะ
ครับเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังนะฝีพายมาชุดแบบเต็มยศเลย
ค่ะ
ยืนนะ ให้ท่านผู้ชมท็อปนิวได้เห็นชัดๆและขอบคุณคุณแซคธราวุฒิเมื่อวานนะในฝีพายฮะ
เห็นชัดๆค่ะ
ใส่ชุดอย่างนี้เลยนะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ